ให้มันหัวขาด
นี่ก็มาถึงไดโนเสาร์ครับ
สวัสดี
ไดโนเสาร์ใหญ่มากพิพิธภัณฑ์ หอยหิน150 ล้านปี
สวัสดีไดโนเสาร์ พอโลกใบนี้มันเริ่ม เปลี่ยน แล้วนะ
เป็นไปเป็นธรรมดา
เปลี่ยนอะไร ไม่อันป้ายนั้นนะ
ถึงแล้ว
ไม่
อะไรนะ หยุดนอนก่อน
น่าเคยขึ้นแล้วเหรอ
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เซนพัท
ใช่ครับ
เชื่อ
อ๋อถึง
เซนพัท ก็ต้องหูขี้แตกนะ
ป้าเอา ไปซื้อสตรอเบอรี่
ดึงคนดูเนี่ย
ซื้อคนละกล่อง
อ๋อเอากล่องใหญ่
กล่องไง
เอากล่องใหญ่
ฮะ
อย่าเอากล้องไง
กล่องใหญ่สิบ่ 150
<laughs> เอาของน้อยตามราคาเงินนี่นะ50 บาท
100
เดี๋ยวไม่พอกิน
เฮ้ยพ่อน้ำตกน้ำตก
เดี๋ยวเงินไม่พอไซส์
น้ำตกน้ำตกน้ำตก
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ ตลาดห้วยเดื่อครับร้านค้าชุมชน
ไปกินน้ำตก
น้ำตกก็มี
อ้อไม่เห็นหรอก อ้อไม่ก็เฮ้ยดูเครื่องบิน มีทูบหมดเลย จะบินไปหาปิ่น เรื่องกลายเป็น 200
ตึ้ง ทำพอดี ไปกันได้ครับ ไปเดินไป ระวังต่ำ ไป นี่เราก็อยู่ตลาดห้วยเดื่อแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาตลาดห้วยเดื่อ
มาดูที่มีของกินไหมสตรอเบอรี่
ภารกิจของตาคือกินอะไร
มีกังหันลม
ที่ภารกิจที่มีสตรอเบอรี่
ไม่น่าจะมีลบน้อยลบน้อยซ้ายซ้าย ของป่าอาหารป่า
เพลงเลย
มีแต่ของป่า
80
เออ
ว้าวองุ่นลูกอะไรกัน
โอ้ มันไม่ใช่องุ่น มันคือบักเต็น มาเต็น ถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีล่ะปิ่นจะเอาอะไร เอาอะไรแทน
เราจะพูดอะไรแหละ แล้วทำไมต้องพูด
ตอนนี้กำลังเดินเลาะ ยางเลาะหรืออย่างเดียวครับ ขาเลาะ ไม่มี เดินห่างๆกันหน่อยอย่าตำกัน แมงแก20 บาทตัวละ20 บาท <coughs> แมงแกแก แก
เหมือนไม่มีถ้าไม่มีก็ยกเลิก
ย้อนแสง
ปลาไหล
เอียน
ปลาไหล
ปลาไหลไฟฟ้า ปลาไหลธรรมดา แถวนี้ไม่มีหรอก
เอาอันนี้
คิดว่าไม่มี
ไม่มี แม่กินอะไรเหรออะไรไม่ทราบ
จีนาย แมงจีนาย
เฮ้ย
หน้าตาเหมือนแมงสาบมากเลย นี่ไงเจอแล้วสตรอเบอรี่เรา
แต่ 150อ่ะ ไม่ไหวหรอก150
150มีตังค์100 เดียว
ลด200ไหม
มีตังค์100 เดียว
รวมไหม
รวมกัน
รวม เอากล่องไหน
กินอยู่เหรอ
200 150เป็นไงอ่ะ โคตรฉลาดรวมกันเนี่ย
ตาย น่าซื้อให้
เราต้องดูก่อนว่ามีผง
ปะ ฮะพอแล้วปะขึ้นรถ
มีผงไหม ไม่มีว่ะ
มีอะไร
ไม่มีแล้ว
มีน้ำจิ้ม ไม่มีผง
ไม่มีกินเปล่าเปรี้ยว
กัดกินเปรี้ยวๆเลย ไปจิ้มน้ำจิ้มมะม่วงเลย
ตัวอะไรอ่ะ
แมงดา
กินน้ำจิ้มมะม่วงแมงดาเหรอ
ลูกไม่เคยเห็นแมงดา ดูบ้านนอก
นี่มันปู
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถรอ
อุ้ย ตัว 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 แต่เราไม่ชอบน้ำผึ้งเลย
ป้ากล่องสำนี150
แต่ไม่มีน้ำจิ้ม
ใครเอามาให้
ไม่มีถุง
ป้าปุ๋ยให้ปิน100ต้า100ป้า
รวมกัน200ใช่มัน150
รถเราอยู่นี่
โอ้โหมาก
จะไปเข้าห้องน้ำ ฮอนแดดไปขึ้นรถ
หนูปวดเงียว
ปวดเงี้ยวเดี๋ยวไปส่งปินเขาขึ้นรถก่อน เดี๋ยวไปฉี่กับพ่อ
อย่าเพิ่งกินนะ
เออ
ให้ฉันด้วย
เรียบร้อยครับ ขึ้นรถแล้ว